ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่รถ ห้า ประตูยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ คันนี้คือ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว Top อาร์ เอส นะคะ รถปี สองพันสิบแปด เพื่อนๆคะไมล์วิ่งไปแสนนิดๆนะคะ ได้สีขาวมุกที่หายาก รุ่นนี้ไม่ผลิตแล้วนะคะ มีใครกำลังตามหาอยู่ไหมวันนี้เจอแล้วนะคะ ออกรถกับพลอยกับโปรโมชั่นวันนี้จะบอกว่านะคะ เพื่อนๆจะได้ออกรถกันแบบ ศูนย์ บาทจบทุกอย่างได้ยินถูกต้องแล้วนะคะ ได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะกับ สิบหก รายการ free list นะคะที่จะให้เพื่อนๆนะคะได้ไปนะคะครบๆเลย โอเคไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยางใหม่ภายในแอร์ชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็อีกหลายรายรายการเลยนะที่จะแบบช่วยให้เพื่อนๆได้ออกรถกันแบบมีความสุขเลยนะคะ มามาทำความรู้จักกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะรุ่นนี้นะคะ ได้รถสีขาวมุก กระจังหน้าเท่ๆนะคะ พร้อมฟอนต์โลโก้นะคะ ตัวท็อป อาร์ เอส ตรงรุ่นไม้ด้วยค่ะ ไฟหน้านะเป็นไฟ daylight มาให้ด้วยเพื่อนค่ะ พร้อมไฟตัดหมอกด้วยนะคะ นี่คือรอบคันฉ่ำๆเลยนะนะคะ ในส่วนของล้อตัวท็อป อาร์ เอส นะคะ เพื่อนๆจะได้ล้อที่เป็นสี two-tone แบบนี้มาให้ ยางคุณภาพดีๆมิชลินค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ปลายกระจกค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับที่จะบอกว่าสามารถ unlock นะคะ จากกุญแจ Smart Keyless ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังกันนะคะ นี่เลยรถ ห้า ประตูยอดนิยม หรือเราเรียกกันว่ารุ่น Hatchback นั่นเองนะคะ Honda Jazz Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว Top อาร์ เอส นะคะ นี่เลยจ้ะนะคะ กล้องหลังมีมาให้ค่ะ คิ้วโครเมียม H ด้วยนะคะ ภายในห้องสัมภาระนะคะ ได้พื้นที่กว้างๆเลย เพื่อนๆจะวางของก็วางได้เลย เบาะพับราบได้นะคะ แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ครบชุดแล้วนะ รถที่ไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆนะคะ เขาก็จะมีน็อตเดิม ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ สำหรับภายในนะคะ นี่เลยจ้ะ สำหรับภายในนะคะ ได้ชุดเบาะที่เป็นเบาะผ้าแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ พับราบได้ เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ มาดูกันสำหรับภายในนะคะนี่ค่ะ ได้ชุดเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้มาให้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย โอเคนะคะ มาดูกันนะคะ ได้รถที่จะบอกว่าแอร์เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ พวงมาลัย multifunction Paddle Shift Cruise Control นะคะ คันนี้ปี สิบแปด ไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งสี่เก้าหกเจ็ดแปด เท่านั้นเองค่ะ วิ่งไปแสนสี่นะนะคะ พวงมาลัย multifunction Paddle Shift Cruise Control นะคะ รับสายวางสายได้เลยนะ ตรงกลางได้จอทัชสกรีนนะคะที่สามารถเข้าเชื่อมต่อกับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ดิจิตอลให้เพื่อนๆได้ปรับใช้งานง่ายๆนะคะ แบบทัชสกรีนด้วยนะคะ ปุ่ม Push Start อยู่นี่กุญแจ Smart Keyless พร้อมใช้งานแล้วค่ะ และนี่นะคะคือเกียร์ที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ได้เกียร์สปอร์ตมาให้ด้วยเพื่อนๆค่ะ รถนะคะเข้าศูนย์เช็คทุกระยะประวัติดีๆภาษีพรบเดี๋ยวพลอยต่อให้นะ มาดูกล้องหลังกันค่ะ กล้องหลังนะคะมาพร้อมกับเลนส์นำสายตาคมชัดแบบนี้มาให้เพื่อนๆเลยค่ะ นี่คือรถสวยๆอีกหนึ่งคันที่จะบอกว่านะคะ ได้คัดคุณภาพมาให้อีกหนึ่งคันแล้วนะคะ และยิ่งรุ่นนี้นะ ไม่ได้หากันง่ายๆแล้วนะจ๊ะสำหรับ Jazz อาร์ เอส นะคะคันนี้ปี สิบแปด นะคะ พิเศษเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และคันนี้นะคะผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ใช้เงินออกรถกับโปรโมชั่นศูนย์บาทได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ อยากได้คันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ